โอเค สวัสดีครับ อยู่กับ anime HIME ช่วง Data Character Gundam กันนะครับผมในครั้งนี้เราก็จะอยู่กับยานของฝั่ง Double O อีกหนึ่งลำ นั่นก็คือยานแม่ของ Celestial Being นั่นเองครับ ยานแม่ของ Celestial Being เนี่ย ยานลำนี้มันไม่มีชื่ออย่างเป็นทางการนะครับ ในตัวของเนื้อเรื่องเนี่ยเรียกกันว่ายานแม่ของ Celestial Being ก็แค่นั้นเอง โอเค เราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า ในตัวของเนื้อเรื่อง anime เนี่ยเราจะเห็นว่ายานลำนี้นั้นมีการปรากฏตัวอยู่ใน Double O ภาคที่ สอง ใช่ไหมครับ ซึ่งรีวองเนี่ยเป็นคนที่ควบคุมยานลำนี้อยู่ แต่ถ้าว่ายานลำนี้มีตัวตนอยู่ก่อนเนื้อเรื่องหลักนานแล้วครับ ซึ่งมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นยานลำแรกของทาง Celestial Being เลยก็ว่าได้ ซึ่งเอเรียนั้นเป็นคนออกแบบยานลำนี้เองกับมือเลยครับ ในปี เอ ดี หนึ่งร้อย เอเรียมีการก่อตั้ง Celestial Being และสร้างซูเปอร์คอมพิวเตอร์อย่างเวดาขึ้นมา ในปี เอ ดี หนึ่งร้อยหนึ่ง เอเรียอุทิศตนให้กับการสร้างอาณานิคมบนอวกาศนะครับ แล้วตัวของยาน mothership เนี่ยมันเป็นยาน class colony นะครับ ก็คือเป็นยานคลาสอาณานิคมอวกาศชัดเจนมาก มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะถูกสร้างขึ้นมาในตอนนั้น และหลังจากนั้นเนี่ยเอเรียก็ได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย mothership คือการดัดแปลงดาวเคราะห์น้อยให้กลายเป็น colony และดัดแปลงให้กลายเป็นยานครับ อารมณ์เดียวกันกับแอ็กซิสในจักรวาล ยู ซี ความยาวโดยรวมของยานจะอยู่ที่ สิบห้า กิโลเมตร เหตุผลที่เอเรียสร้างยานลำนี้ขึ้นมามีอยู่สองอย่างด้วยกันครับ อย่างแรกก็คือต้องการจะสร้างยานลำนี้ขึ้นมาให้เป็นยานสำรวจอวกาศของ Innovator ในตอนที่ไปสำรวจอวกาศรอบนอก ซึ่งหน้าที่นี้ในตัวของเนื้อเรื่องไม่ได้ใช้นะครับ ต่อมาคืออีกเหตุผลหนึ่ง เหตุผลที่สองก็คือยานลำนี้มีจุดประสงค์ในการเป็นป้อมปราการในการกอบกู้มนุษยชาติจากการที่ถูกเอเลี่ยนโจมตี หน้าที่นี้ได้ใช้นั่นก็คือเหตุการณ์ Double O The Movie ยานลำนี้มีขนาดใหญ่เป็นอย่างมาก ภายในตัวของยานนั้นมีอยู่หลายส่วน ซึ่งแต่ละส่วนนั้นมันไม่ได้โชว์หมดในตัวของเนื้อเรื่องนะครับ ส่วนแรกที่ได้เห็นเลยคือ Free Room ห้องที่ Innovate อย่างเรวองนั้นไปนั่งชิลอยู่นั่นเองครับ ห้องนั้นแหละเป็นห้องสบายๆชิลๆภายในตัวของยาน ก็นะ ยานเป็น colony นี่หว่า สามารถที่จะอาศัยอยู่ได้นั่นเองครับ ส่วนที่สองคือโรงงานผลิตขนาดใหญ่ ซึ่งใช้ในการผลิตสิ่งของต่างๆ ในตัวของเนื้อเรื่องหลักๆ แล้วตัวของรีวองเอาไปสร้าง Mobile Suit นั่นเองส่วนที่สาม ห้องสร้าง Innovate ตามชื่อเลยครับ เป็นห้องที่ใช้ในการสร้าง Innovate ส่วนที่สี่ ท่าเรือ ซึ่งใช้เป็นท่าจอดยาน ส่วนที่ห้า ห้องเก็บเวด้า ส่วนที่หก Command Center หรือว่าฐานบัญชาการก็คือสะพานเดินเรือดีๆนี่เองครับ นี่จะเป็นส่วนทั้งหมดที่ในตัวของเนื้อเรื่องนั้นมีการพูดถึง ต่อไปก็คือแหล่งพลังงานของยานครับ ยานเนี่ยมีขนาดใหญ่โคตรๆเลย แล้วแหล่งพลังงานของยานคืออะไร แรกเริ่มเดิมทีนั้นเอเรียมีการวางแผนให้ยานลำนี้ใช้ จี เอ็น ได ห้า ตัวที่อยู่กับ Celestial Being เป็นแหล่งพลังงานของยานครับ หรือก็คือหลังจากที่ Celestial Being แทรกแซงด้วยกำลังอาวุธเสร็จแล้วเอามาให้กับยานลำนี้ด้วยนั่นเอง แต่ก่อนที่ Celestial Being จะทำการแทรกแซงด้วยกำลังอาวุธเนี่ย ยานลำนี้ก็ไม่มี จี เอ็น ได อยู่แล้วตั้งแต่แรก แล้วยานมันใช้พลังงานอะไรกันแน่ ยานใช้พลังงานไฟฟ้าแสงอาทิตย์แบบเดียวกับลิฟต์วงโคจรครับ ซึ่งนี่จะเป็นแหล่งพลังงานหลักของตัวยาน ก่อนที่ตัวของรีวองจะได้ยานลำนี้ไป และเอา จี เอ็น Drive เทียมไปใส่ให้กับยานแทน ที่ส่วนหัวของตัวยานจะมีการติดตั้งวงแหวน linear ขนาดใหญ่ ซึ่งตัวของวงแหวน linear ก็มีการติดตั้ง จี เอ็น Laser เป็นปืนหลักของยานเอาไว้เช่นเดียวกัน จี เอ็น Laser มีขนาด แปดสิบ เมตร ปืนนี้อานุภาพแรงกว่า Memento Mori นะครับ ซึ่งตัวของปืนนี้กินพลังงาน จี เอ็น Drive เป็นอย่างมากเลย ในตัวของเนื้อเรื่องเนี่ยรีวองก็มีการแก้ปัญหาในการชาร์จ จี เอ็น Drive ก็คือกูเปลี่ยนเตาไปเลย กูเป็นเตาเทียมอยู่แล้ว กูเปลี่ยนได้เรื่อยๆ รีวองเตรียม จี เอ็น Drive เทียมสำหรับปืนกระบอกนี้อยู่ประมาณ หกสิบ ตัวนะครับ มึงจะเยอะไปไหนก็นะ มันผลิตได้เยอะอยู่แล้วนี่หว่า จี เอ็น Drive ของเทียมซะอย่างที่ส่วนด้านหน้าของตัวยานตรงพื้นผิวดาวเคราะห์น้อยจะมีการติดตั้งปืน จี เอ็น Laser ขนาด ยี่สิบ เมตรเอาไว้จำนวนไม่แน่ชัดนะครับ ที่แน่มันมีเยอะกว่า ยี่สิบ กระบอกอย่างแน่นอน ที่ส่วนท้ายของตัวยานจะมีรูปร่างเป็นเสาแหลมยาวๆนะครับ ซึ่งนั่นน่ะมันคือ vernier thruster ของยานครับ ตรงส่วนด้านหลังนี้จะไม่มีการติดตั้งอาวุธอะไรไว้เลย ทำให้กลายเป็นจุดบอดของตัวยาน ตัวของยานจะไม่มี จี เอ็น Field นะครับ เนื่องจากว่าตัวของยานลำนี้ถูกสร้างขึ้นมาก่อนวิทยาการ จี เอ็น Field สร้างเสร็จซะอีก เลยกลายว่ายานจะไม่มีการติดตั้ง จี เอ็น Field เอาไว้ แต่ว่าตัวของยานก็มีการติดตั้งระบบพรางตัวทำให้มันล่องหนได้ วิทยาการ จี เอ็น Field ถูกทดสอบครั้งแรกในตัวของกันดั้มพูโตเน่ของปี เอ ดี สองพันสองร้อยเก้าสิบสอง ทำให้เราตีวงไทม์ไลน์ช่องว่างการสร้างยานลำนี้ได้เป็นปี สองพันหนึ่งร้อยหนึ่ง จนถึงปี สองพันสองร้อยเก้าสิบสอง ถึงแม้ว่ายานจะไม่มี จี เอ็น Field แต่ว่าตัวของยานนั้นก็มีความแข็งแรงมากพอที่จะรับแรงโจมตีได้อยู่แล้ว อีกทั้งตัวของยานเนี่ยมันมีการออกแบบให้ตัวของเกาะมันนั้น สามารถที่จะรับรังสีต่างๆที่อยู่ในอวกาศได้ เช่นรังสีคอสมิกเป็นต้น หลังจากจบเหตุการณ์ Double O ซีซั่นที่สองไป Celestial Being ไม่ได้เอายานลำนี้ไปด้วยนะครับ ยานก็เลยตกไปอยู่ในเนื้อมือของทางกองทัพสหพันธ์ ซึ่งก็ถือว่าไว้ใจกันครับ เพราะสหพันธ์ที่ก่อตั้งขึ้นมาใหม่เนี่ยก็ดีไม่ใช่น้อยเลย ถึงจะบอกว่าไว้ใจแต่ก็ไม่ได้ให้สิทธิ์เข้าถึงเวด้าอย่างเต็มร้อยนะครับ ตัวของทางทีเอเรียเนี่ยได้มีการจำกัดสิทธิ์การเข้าถึงเวด้าเอาไว้ให้ครับ อย่างตัวของซูเมริกิเนี่ยได้สิทธิ์การเข้าถึงเวด้าระดับสี่ ส่วนพวกกองทัพสหพันธ์ที่เข้าไปหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้สิทธิ์การเข้าถึงเวด้าระดับหนึ่งระดับสองเท่านั้นเอง ข้อมูลมาตรฐานทั่วไปครับทำให้ทาง Celestial Being สามารถที่จะปฏิบัติการต่อไปได้โดยได้ข้อมูลจากเวด้า อีกทั้งตัวของทาง Celestial Being ยังได้รู้การเคลื่อนไหวของทางกองทัพสหพันธ์อีกด้วย หลังจากนั้น สอง ปีก็จะกลายเป็นเหตุการณ์ Double O The Movie ตัวของทางกองทัพสหพันธ์สามารถที่จะวิเคราะห์ยานได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงจะบอกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็มันเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ลวงที่สามารถตรวจสอบได้โดยทั่วไปครับ เนื่องจากว่าตัวของ ทีเอเรียเนี่ยมีการเก็บซ่อนบางห้องเอาไว้ ยกตัวอย่างเช่นห้องที่ใช้ในการสร้าง Innovate และห้องที่ใช้ในการสร้างกันดั้มครับ ตัวของทางกองทัพสหพันธ์ไม่เห็นสองห้องนี้ เพราะตัวของทีเอเรียทำการปิดซ่อนห้องพวกนี้เอาไว้ ทีเอเรียไม่ได้ไว้ใจสหพันธ์เต็มร้อยนะครับ ถ้าเกิดว่าพวกนี้ได้สองห้องนี้ไปเนี่ยอาจจะสร้างกองทัพที่มีจำนวนไม่จำกัดขึ้นมาก็ได้ ต่อไปจะเป็นเหตุการณ์ในช่วง Double O The Movie ตอนจบนะครับหรือว่า ห้าสิบ ปีหลังจากเหตุการณ์นั่นเองครับซึ่งในตอนนั้นเนี่ยได้มีการปรากฏตัวของยานลำหนึ่งนั่นก็คือยานซูเมรากิใช่ไหมครับซูเมรากิก็คือยาน mothership ลำที่สองครับมีวิทยาการทุกอย่างของยาน mothership เอามาไว้ที่ยานซูเมรากิหมดเลยและยังทำการอัปเกรดด้วยเนื่องจากว่า mothership มันก็สร้างขึ้นมานานแล้วมันมีของที่ใช้งานไม่ได้อย่าง จี เอ็น Field เป็นต้นครับแล้ววิทยาการ ห้าสิบ ปีหลังจากนั้นเนี่ยมันสามารถที่จะสร้าง จี เอ็น Drive ของแท้ขึ้นมาเป็นจำนวนมากได้แล้วตัวของยานซูเมรากิก็เลยจะใช้ จี เอ็น Drive แท้ไปยานก็จะมีระบบเคลื่อนย้ายมวลสารแบบ Double O เพื่อใช้ในการท่องอวกาศหน้าที่ท่องอวกาศของ mothership ถูกส่งต่อให้กับซูเมรากิแล้ว mothership ก็ใช้เป็นยานป้องกันโลกไปชื่อของยานซูเมรากิก็ถูกตั้งชื่อตามซูเมรากิลีโนริอากะแห่ง Celestial Being เพื่อเป็นการให้เกียรติและเคารพ Celestial Being ไม่ได้ถูกมองว่าเป็นผู้ก่อการร้ายอีกต่อไปหลังจากเหตุการณ์ Double O ซีซั่นที่สองนะครับพวกเขาเนี่ยถูกมองว่าเป็นฮีโร่ด้วยซ้ำซูเมรากิเป็นนักวางกลยุทธ์และกัปตันยานของ Celestial Being ใช้ชื่อเธอมาตั้งเป็นชื่อยานซูเมรากิก็ถือว่าเหมาะสมแล้วนั่นเองครับโอเค anime HIME ครั้งนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า part หน้าไลฟ์หน้าสวัสดีครับผม
泣いたっても何も戻ってこない。私の心理解しない。いつも笑っているんだ。あの日からずっと進めないよ。